สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้สัก เคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด CZ นะครับ ครอบไก่อลูพร้อมครอบแม็กนะครับ สีเงิน แกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ ทรงนี้เป็นทรงที่ลูกค้าสั่งครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.